มนุษย์เงินเดือนหรือลูกจ้างประจำ หากถูกเลิกจ้าง ว่างงาน หรือที่ทำงานปิดกิจการ เนื่องจากเหตุจำเป็น หรือได้รับผลกระทบจากโควิด-19 จะได้สิทธิ์ชดเชยอะไรบ้าง นอกเหนือจากประกันสังคม มาเช็คสิทธิ์กันให้ครบๆ สถานการณ์โรคโควิด-19 ทำให้ลูกจ้างหลายคนได้รับผลกระทบจากการถูกเลิกจ้าง หรือนายจ้างปิดกิจการชั่วคราว ซึ่งถ้าเป็นผู้ประกันตนในระบบประกันสังคม ก็จะมีการเยียวยาให้ตามหลักเกณฑ์ และนอกเหนือจากประกันสังคมแล้ว ตามกฎหมายกระทรวงแรงงาน นายจ้างต้องจ่ายเงินชดเชยให้กับลูกจ้าง ตามพรบคุ้มครองแรงงาน ดังนี้ครับ กรณีนายจ้างเลิกจ้างหรือปิดกิจการ นายจ้างต้องจ่ายเงินชดเชยให้ลูกจ้าง ตามพรบคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 ตามอายุงาน ดังนี้ครับ อายุงานน้อยกว่า 1 ปี ได้เงินชดเชย 30 วัน อายุงาน 1 ปี แต่ไม่เกิน 3 ปี ได้เงินชดเชย 90 วัน อายุงาน 3 ปี แต่ไม่เกิน 6 ปี ได้เงินชดเชย 180 วัน อายุงาน 6 ปี แต่ไม่เกิน 10 ปี ได้เงินชดเชย 240 วัน อายุงาน 10 ปี แต่ไม่เกิน 20 ปี ได้เงินชดเชย 300 วัน และอายุงาน 20 ปีขึ้นไป ได้เงินชดเชย 400 วันครับ กรณีนายจ้างหยุดกิจการชั่วคราว เนื่องจากเหตุจำเป็น เช่น เศรษฐกิจไม่ดี หรือไม่มีออเดอร์ นายจ้างต้องจ่ายเงินให้ลูกจ้างไม่น้อยกว่าร้อยละ 75 ของค่าจ้าง ตลอดระยะเวลาที่ลูกจ้างหยุดงาน กรณีนายจ้างหยุดกิจการชั่วคราวในกิจการท่องเที่ยว โรงแรม หรือสายการบิน กรณีนี้ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาให้ลูกจ้างได้รับสิทธิชดเชยการขาดรายได้ครับ ลูกจ้างหรือนายจ้างที่มีข้อสงสัย สามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน สายด่วน 1546 และ 1506 กด 3 ได้ครับ